ในขณะนี้นะครับท่านลองไปหาสิ่งที่ดีๆนะมองด้วยสายตาสองข้างหูสองหู นะ มันก็จะได้เห็นอะไรที่มันดีๆบ้างอะนะ สรุปแล้วทั้งหมดที่ท่านพูดมาทั้งหมดไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมด นะและไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง ผมก็จำเป็นต้องพูดตรงนี้เพราะท่านพูดมาว่าผม ว่าทำอะไรไม่สำเร็จทักเรื่อง นะผมก็จำเป็นต้องชี้แจงนะครับก็ขอให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะ ถ้าแรงมาผมก็พยายามจะแรงน้อยกว่าท่านหน่อย เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องการให้ผมโมโห นะ ให้เกียรติกัน ให้เกียรติเขาดูด้วยคำพูด ถ้าอยากได้รับเกียรติจากคนอื่น ก็ต้องรู้จัก ให้เกียรติคนอื่นเขามันถึงจะได้เกียรติตัวเองถึงจะได้ นะถ้าว่า โจมตีเป็นลักษณะที่การให้ร้ายการพูดจาส่อเสียดการพูดจาที่ ดูแล้วมันไม่ใช่สุภาพบุรุษอ่ะผมไม่อยากฟังในสภานี้ นะครับแต่ผมให้เกียรติสภาให้เกียรติท่านประธานให้เกียรติท่านสมาชิกทุกคนนะครับก็ผมจำเป็นต้องชี้แจงแบบนี้เพราะว่าผ่านมาชั่วโมงเนี่ยเต็มๆซึ่งมันไม่ใช่ข้อจริง นะ 100% เลย หลายอย่างมันดีหลายอย่างกำลังทำหลายอย่างกำลังแก้ไข แม้กระทั่งสมช.ตั้งมาเป็นอีกคณะหนึ่งขึ้นมาทำงานทางด้าน เศรษฐกิจท่านก็บอกว่าเอาทหารมาทำอีกแล้วใช้คนอื่นไม่เป็นยังไงไปดูสิครับคำสั่งที่ตั้งมาเนี่ยมี สักกี่คนที่เป็นทหารอยู่ในนั้นน่ะ ในเมื่อสมช.มีหน้าที่ในการดูแลความมั่นคงและดูแลในเรื่องของภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ในทุกๆเรื่อง หน้าที่เขาคือการกำหนดยุทธศาสตร์ว่าเราจะเดินหน้ายังไงในสถานการณ์ที่มีความมั่นคงมาเกี่ยวข้อง ถ้าท่านทำงานไม่เป็นไม่รู้เรื่องตรงนี้ท่านก็พูดแบบท่านพูดนั่นแหละ นะครับผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็ เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ